อบต.บ่อวินศรีราชาสุดทน ฝาท่อถูกขโมย สองเดือนหายเพียบ คาดคนร้ายหมดทางทำมาหากิน นายศิรวิทย์ อำไพวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้มีการรับแจ้งว่าคนร้ายงัดฝาท่อระบายน้ำ นำไปขาย เหตุเกิดในซอยบริษัท เค พี เอส ที่จะออกไปถนนสายอีสเทิร์น พื้นที่คาบเกี่ยวหมู่สาม หมู่สี่ ตำบลบ่อวิน จึงได้มีการลงไปทำการตรวจสอบพบว่าฝาท่อที่เป็นตะแกรงเหล็กถูกลักขโมยไปทั้งหมดกว่า สิบ อัน น้ำหนักกว่า สิบ กิโลกรัม เกรงว่าจะเป็นอันตรายแก่ผู้ที่เดินทางผ่านไปมา หรือรถจักรยานยนต์ รถยนต์ตกลงไปในท่อที่มีความสูงประมาณ สอง เมตร หากตกลงไปอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ขณะที่ทางด้านของนายบรรพต รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินได้มีการสั่งการให้ฝ่ายกองช่างนำเหล็กมากั้น และกรวยวาง เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ทราบว่าบริเวณดังกล่าวอันตราย เนื่องจากไม่มีฝาท่อหลังจากนั้นจะเร่งดำเนินการสั่งฝาท่อซึ่งตกราคาอันละ สี่พันห้าร้อย บาท นอกจากนี้ให้ทางนิติกรดำเนินการแจ้งความที่สภ.บ่อวิน เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ลักลอบฝาท่อไปขาย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยังกล่าวอีกว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาพบว่าคนร้ายได้มีการลักลอบฝาท่อไปแล้วประมาณ สี่สิบ อัน ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก คาดว่าอาจจะเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเกิดจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จึงได้มีการลงมือกระทำความผิด วอนประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา หากพบเบาะแสคนร้ายสามารถแจ้งได้ที่สภ.บ่อวิน หรือที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน เพื่อจะได้ดำเนินการจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป